การจ่ายเงินชดเชยรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง สร้างความดีใจให้กับเกษตรกรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งเป็น1ใน 6 จังหวัดนำร่อง ที่จะนำเงินไปเป็นค่าปัจจัยการผลิต แต่ขณะเดียวกันก็เสนอให้รัฐบาลหาแนวทางผลักดันให้ราคายางปรับเพิ่มสูงขึ้น ติดตามจากรายงานค่ะ
นับเป็นความโชคดีของนายเสวียงฉิมล่องคำเกษตรกรชาวสวนยางในอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเพราะเป็นเกษตรกรรายแรกๆที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการชดเชยรายได้ของรัฐบาลโดยครอบครัวนี้ได้รับเงินช่วยเหลือเต็มเพดาน 15,000 บาทสร้างความยินดีให้กับนายเสวียงและครอบครัวเป็นอย่างมากเพราะจะนำเงินจำนวนนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าปัจจัยการผลิตในช่วงที่ต้องประสบกับปัญหาราคายางพาราตกต่ำขณะเดียวกันก็เสนอให้รัฐบาลช่วยหาแนวทางผลักดันให้ราคายางพาราปรับเพิ่มสูงขึ้นเพราะเห็นว่าจะเป็นการช่วยเหลือชาวสวนยางได้อย่างทั่วถึง
แต่ถ้าว่า ให้ทั่วถึงจริงๆให้ปกคลุมถึง ตั้งแต่โคนถึงปลายนะก็ให้ น่าจะให้เป็นราคายางดีกว่านะเพราะราคายางเนี่ยมันจะได้กันทุกคน ไม่ว่าเจ้าของแล้วก็ ผู้รับกรีดยาง นะ ถ้าว่า ให้ตรงนี้ ผมว่า ทุกคนน่าจะพอใจมาก
โครงการชดเชยรายได้เกษตรกรชาวสวนยางตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาเห็นชอบให้มีการช่วยเหลือเกษตรกรที่มีสวนยางตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทแต่ไม่เกินไร่ละ 15 ไร่ถือเป็นหนึ่งในโครงการเร่งด่วนที่เชื่อว่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวสวนยางได้โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลาซึ่งมีผู้ขึ้นทะเบียนกว่า 30,000 ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 46 ของจำนวนเกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้คณะกรรมการจะเร่งตรวจสอบคุณสมบัติและความถูกต้องของเอกสารสิทธิ์ก่อนจะดำเนินการจ่ายเงินโดยมีเป้าหมายทั้งประเทศจำนวน 850,000 ครัวเรือนซึ่งมีพื้นที่สวนยางอยู่ในข่ายที่จะได้รับการช่วยเหลือประมาณ 8,200,000 ไร่รวมวงเงิน 8,453 ล้านบาท